各位家长小朋友们好，我们来学习汉语吧。สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราซือจะมาสอนต่อเลยนะคะ เป็นบทที่2ค่ะ บทที่2นะคะ第二课一看图学声调เรียนรู้วรรณยุกต์ด้วยรูปภาพนะคะ เรามานับดูนะคะว่า เสียงวรรณยุกต์ในภาษา จีนมีทั้งหมดด้วยกันกี่เสียงนะคะ นับพร้อมเหล่าซื้อนะคะ一二三四มีด้วยกันทั้งหมด4เสียงใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ให้นักเรียนจินตนาการตามเหล่าซื้อนะคะว่า เสียงที่1จะเป็นทางเรียบแบบนี้ เสียงที่2จะขึ้น เสียงที่3ก็จะลงมาและก็ขึ้นไป เสียงที่4ก็คือจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง อันนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของ เสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนค่ะ ขีด เสียงที่1ขีดขึ้น เสียงที่2ขีดลงและขึ้น สัญลักษณ์เสียงที่3ขีดจากด้านบนลงสู่ด้านล่างเป็นเสียงที่4นะคะ เดี๋ยวเราซือจะอ่านออกเสียงให้นักเรียนฟังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเสียงสระ R ใช่ไหมคะ เป็น R R เดี๋ยวเราซือจะอ่านออกเสียงให้นักเรียนฟังค่ะ จากเสียงที่1สู่เสียงที่4นะคะ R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  เสียงที่2และเสียงที่3นักเรียนจะแยกยากนิดนึงใช่ไหมคะ เราลองฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ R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  เสียงที่4เราจะสับลงนะคะ จะเป็นเสียงที่สั้นค่ะ อีกรอบนะคะ นักเรียนดูปลายดินสอเราซื้อนะ เสียงที่1ค่ะ อาก็คือเรียบๆเลยใช่ไหมคะอาเสียงที่2อา เสียงที่2อาเสียงที่3อา อาเสียงที่4อา อาก็คือเสียงที่4สับลงมาค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูตรงนี้กันเลยนะคะ二看图学拼音เรียนรู้พินยินด้วยรูปภาพนะคะ เรามาดูค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด4คำศัพท์นะคะสื่อเชิงสื่อนะคะอี อันนี้ อี ใช่ไหมคะ เป็นแอปเปิลกี่ลูกนะ 1 ลูกนะคะ อี แปลว่าอะไรเอ่ย อี แปลว่า 1 นะคะ จากที่เราเรียนบทฮั่นอยู่ชู่จื่อไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อี แปลว่า 1 นะคะ ตรงนี้เป็นผู้หญิงถือกระถางอยู่ ก็คือ อี อี อันนี้เสียง 1 อ่านว่า อี อี แปลว่า 1 อันนี้เป็นผู้หญิง อ่านว่า อี แปลว่าคุณป้านะคะ แปลว่าคุณป้า เห็นไหมคะ เหมือนที่เราซื้อเคยบอกเลยว่า ตัวอักษรภาษาจีนถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น เนี่ยค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของตัวผู้หญิงอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ค่ะ เราไปคำศัพท์ตัวถัดไปนะคะ อันนี้ตัวเลขอะไรนะ อู่ อู่ แปลว่า 5 ใช่ไหมคะ นักเรียนจะมีปัญหาในการเขียนเลข 5 กับเลข 8 นะคะ ซึ่งเราซื้อได้ส่ง ขั้นตอนลำดับขีดของเลข 5 และเลข 8 ไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกเขียนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองช่วยเราซื้อนับส้มทั้งหมดนี้ว่าครบ 5 ลูกหรือเปล่านะคะ เรานับพร้อมกันเลยค่ะ อี 二三四五 ครบใช่ไหมคะ โอเคค่ะ งั้นเราไปคำศัพท์ตัวถัดไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ อ่านว่า ยู่ ยู่ แปลว่าหยกนะคะ หยกก็คือจะเป็นสีเขียวๆตรงนี้ค่ะ เขาจะเอาใช้ทำสิ่งของมงคลต่างๆนะคะ หรือว่าจะมีคุณย่าคุณยายของใครหรือผู้ปกครองของใคร ใส่กำไลข้อมือที่เป็นสีเขียวๆนั่นก็คือทำมาจากหยกเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้เราซื้อให้นักเรียนสแกน QR code ฟังเสียง แล้วก็เราซื้อได้ทำสรุปคำศัพท์ของแต่ละบทให้แล้วนะคะ ก็ถือโอกาสนี้เรามาฟู่ซีชึ่งสือกันเลยนะคะ บทที่2ค่ะ จากเมื่อกี้ที่เราเรียนมานะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งค่ะ อี แปลว่า 1 อี แปลว่าคุณป้า ให้นักเรียนดูตรงนี้นะคะ ตัวอักษรภาษาจีนค่ะ ตัวต่อไป อู่ แปลว่า 5 ต่อไป ยู่ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่า ยู่นะคะ แปลว่าหยก หยกมีสีอะไรนะ หยกมีสีเขียว ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เมื่อเราทบทวนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ใบถัดไป ใบงานใบนี้นะคะจะเป็นเพลงค่ะ ถ้านักเรียนสแกน QR code ก็จะได้ฟังเพลงที่เพราะกว่าที่เราซื้อจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ ถ้าใครชอบฟังเพลงหรือว่าจำเป็นเพลงได้ดีกว่า เราซื้อแนะนำให้สแกนเป็น QR code นะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ เราซื้อได้สรุปเป็น QR code แต่ละบทให้แล้วนะคะ ไปสแกนได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราซื้อจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนเนาะ เราซื้อเองก็ร้องเพลงไม่เพอก็ขออนุญาตอ่านแทนค่ะ โอเคค่ะ มากันเลย一声一声汉语一声啊二声二声汉语二声啊啊三声三声汉语三声啊啊啊四声四声汉语四声啊啊啊啊เขาบอกว่าเสียงที่หนึ่งอ่านว่าอาเสียงที่สองอาอาเสียงที่สามอาอาอาเสียงที่สี่อาอาอาโอเคนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเพลงเหมือนกัน เขาก็จะมีทำนองของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนพร้อมเหล่าซื้ออีกครั้งค่ะ วรรณยุกต์วางตรงไหนเลือกก่อนใครสระอา อาไม่อยู่ให้ตามหาวางบนบ่า เอ โอ ได้ ถ้ามี อีกับ อู อยู่เป็นคู่จะทำไฉนวางไว้ตัวหลังไงรับรองใส่ไม่ผิดเอ่ย ก็ถือว่าเป็นเพลงหรือเป็นกลก็ได้นะคะ ต่อไป เรามาดูตรงนี้กันค่ะ ช่วงสือเปี่ยวก็คือตารางคำศัพท์ใหม่นะคะ อันนี้ก็คือคำศัพท์ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วเนาะ เราซื้อได้สอนการนับตัวเลข 1 ถึง 10 ภาษาจีนแล้วก็นับตัวเลข1 ถึง 100 ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ e แปลว่า 1 อันนี้คือตัวพินอินใช่ไหมคะ เป็นตัว y แล้วก็ตัว i แล้วก็มีขีดเสียง 1 ก็อ่านว่า e 1 ต่อไปตรงนี้เลข 5 ภาษาจีนอ่านว่า อู่ 5 นะคะ ต่อไปค่ะ เราไปใบงานแผ่นถัดไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็ จะให้คัดเหมือนเดิมค่ะ เป็นพินยินชูเสียเลี่ยนสีก็ให้คัด หลังจากที่เราฝึกฟัง ฝึกพูด ฝึกอ่าน เราก็ต้องฝึกเขียนกันนะคะ ก็เขียนตามลูกศรค่ะ เสียง อา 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 ก็คัดตามเส้นปะมาให้เหล่าซือนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ใช่ไหมคะ ก็ อี อี อู อื้อ นั่นเองค่ะ จากที่เราเรียนใช่ไหมคะ อี1 อีคุณป้า อู 5 แล้วก็ อื้อ ก็คือหยกนั่นเองค่ะ ต่อไปลำดับเส้น เหมือนที่เราซื้อบอกค่ะว่าลำดับเส้นนะคะ เราก็จะค่อยๆเรียนเพิ่มนะคะ บทที่แล้วเราเรียนรู้ การเขียนคำศัพท์ อักษรจีน ไป3เส้นแล้วนะคะ ครั้งนี้เราก็จะมาเรียนเพิ่มอีก3เส้นนะคะ บทที่2เราจะฝึกเขียนลำดับเส้นอยู่3เส้น เรามาต่อกันเลยนะคะ เส้นแรก ก็จะเป็น ผี ก็คือจากด้านบนสู่ด้านล่างนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ จากอันเดิมที่เราซื้อให้นักเรียนดูค่ะ ก็ลูกศรเขามีแล้วนะคะ ว่าเขียนจากด้านไหนไปด้านไหนก่อน ก็ให้นักเรียนคัดตามเส้นปะค่ะ จืด จืด คัดไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นตรงนี้เส้นใหม่อ่านว่า หน้า หน้า หน้าเขียนยังไงเอ่ย ก็จะเป็นงอแบบนี้นะคะ ตามลูกศรที่เขาให้มาค่ะ จืด ก็ คัดเลยค่ะ ตามเส้นปะ ให้นักเรียนค่อยๆคัด แล้วก็ตั้งใจคัดนะคะ ต่อไปลำดับเส้นสุดท้ายของบทที่2 จะก็คือเส้นอ่านว่า ถี ถีก็คือจากด้านล่างสู่ด้านบน จากเราเรียนจากด้านบนสู่ด้านล่างแล้วใช่ไหมคะ จากด้านล่างขึ้นด้านบน โอเคค่ะ เรามาลองคัดกัน เดี๋ยวเราสื่อคัดให้ดูเป็น2ตัวนะ จากด้านล่าง สู่ขึ้นด้านบน ด้านล่างสู่ด้านบน แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจคัดให้ดีนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะได้ประเมินนักเรียนถูกค่ะ ต่อไป อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเดิมอีกจากที่เราซื้อให้นักเรียน เรียนรู้คำศัพท์เสร็จแล้วเราก็จำจากรูปภาพเลยค่ะ ก็ยึดตามจากหน้านี้เลยนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ค่ะว่า e แปลว่าอะไรนะ แปลว่า1 นักเรียนก็โยงเส้นมาเลยค่ะ e ถ้าให้ดีด้วยความเป็นระเบียบนะคะ นักเรียนควรจะใช้ไม้บรรทัดในการทำงานเนาะ อันนี้เนาะ อี เช่น อี ก็เป็น1ใช่ไหมคะ ก็โยงมาเลยค่ะ ตืด อี ต่อไป อี อีตัวไหนนะ เป็นรูปคุณป้าใช่ไหมคะ เราก็โยงเส้นไปเลยค่ะ ว่าคำศัพท์ตรงนี้คือคุณป้า โยงค่ะ โอเค หลังจากนั้นก็ทำนะคะ เหลืออีกแค่2คำศัพท์ก็ให้นักเรียนทำมาให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เราซื้อก็ไม่ได้มีในใบงานนะคะ เราซื้อจะให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงพร้อมเหล่าซื้อนะคะ อันนี้สัญลักษณ์ของเสียงที่1 2 3 4 ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เรามาลองผันเสียงจากเสียงที่1ไปสู่เสียงที่4พร้อมเหล่าซื้อนะคะ อันนี้ให้ลองฝึกผันดูนะคะ อา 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 โอเคนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เสียง อา เป็นเสียงที่ง่าย อา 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 ต่อไป โอ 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 ต่อไป เออ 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 อี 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 อู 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 ยี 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 โอเคนะคะ ให้นักเรียนลองผันเสียงนะคะ อันนี้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆผันเสียงนะคะ อาจจะยังไม่คุ้นชิน อาจจะแยกเสียง2และเสียง3ไม่ออกนะคะ ทุกอย่างนะคะก็จะต้องฝึกฝนแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ อย่าเพิ่งกดดันว่าเรียนตอนนี้เรียนคลิปวิดีโอนี้ทำไมยังไม่ได้ มันยากเกินไปไหม ก็เราจะต้องเรียนหลายๆครั้งหลายๆรอบนะคะ แล้วก็จะต้องมีการทบทวนแล้วก็ฝึกฝนค่ะ จะให้เรียนครั้งเดียวแล้วก็จำได้เลยไม่